เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งป่าข้าวโพดของพ่อครับ กำลังส่ำนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ทั้งแตงโมทั้งข้าวโพดครับ หมู่แซมกันไปนะครับ พื้นที่หม่องนี้มันเป็นพื้นที่โนนครับ โนนมันเฮ็ดนาก็บ่ได้กินครับ มันแล้งพร้อมล่ะครับ เบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เหลืองอุ้ยๆ ครับ แล้ง เพิ่งมีฝนมามื้อสองมื้อนี่ครับ นี่ครับ เหลืองอุ้ยๆ เบิดแล้วครับนั่น เบิ่ง แล้งเด้อพี่น้อง นี่ก็เลยเฮ็ด เราเลยมาเฮ็ดเป็นเกษตรแบบนี้ หุ่นก่อนนี่มันปลูกแตงโมครับนี่ หุ่นก่อนปลูกแตงโมครับ มาชมสวนครับผม ชมสวนข้าวโพดผู้เฒ่าครับ หุ่นก่อนมันปลูกแตงโม ปลูกแตงกิ่งครับนี่ พื้นที่หม่องปลูกข้าวโพดนี่แหละครับนี่ ก็สิงานกว่าๆ บ่หลายปานใดเด้อครับ นี่งานกว่าๆ งานเหรอครับ แต่ก่อนหว่างหุ่นที่แล้วปลูกข้าวไว้ ปลูกบักแตงโมกับบักอันนั่นครับ ปลูกบักแตงโมกับบักแตงกิ่ง ก็ขาย ก็พอได้ใช้ครับ อันนี้ข้างนี้ออกแล้วก็ปลูกถั่วแทนเลยครับพี่น้อง ปล่อยว่างเปล่าไว้แล้วครับ ก็ขายพอได้ใช้อยู่ครับ พอได้ใช้ได้ 8-9 พันนี่แหละครับ บ่ได้ถึงว่าได้หลายครับ เดี๋ยวนี้หนนี้ก็เลยมาปลูกข้าวโพดครับผม นี่ครับ เบิ่งครับผม กำลังงามครับ กำลังงาม พี่น้องเอ้ย หญ้าก็งาม ข้าวโพดก็งาม นี่ครับ กำลังงาม เนี่ยตาตาเลยครับ กำลังใส่ปุ๋ย ฝนก็เพิ่งตกนี่ครับ เพิ่งตกนี่ครับ ฝน เบิ่งข้าวฝั่งนี้ก็เป็นส่ำนี้นะครับ แล้งแห้งอ้อเยาะนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่มีน้ำเลยครับ เพิ่งหัวมีน้ำเลยครับ นี่ครับ สวยๆ ครับผม เลาะสวนผู้เฒ่าครับ พอได้ใช้ครับ พอได้ใช้ พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาครับ ปลูกบ่แม่นว่านั่นหรอกครับ ถ้าได้หญ้าขายก็ขายมื้อละ 400 500 แหละครับพี่น้อง ก็ถือว่ามีรายได้ช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าฝน นี่ครับ กำลังสิออกดอก กำลังนั่นแหละครับ จักอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะออกดอก ต้นก็ใหญ่พอสมควรครับ นี่ครับ ปลูกปะปนกันไปนะครับ ก็สิมีบักแตงโมแกมแหน่จักหน่อย เพราะว่าบักแตงโมมันแกมย้อนหยัง ย้อนว่ามันเป็นป่าเก่าครับ ป่าบักแตงโม นั่นก็ไถเลยครับ ไถแล้วก็สิบักแตงโมเกิดครับผม กำลังสวยกำลังงามครับ สิได้ขายอีกบ่ เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละครับ ต่างจังหวัดก็ต้องเฮ็ดหมู่นี้แลกไปครับ หญ้าก็งามหายเด้อพี่น้องพุ้น ปลูกจั่งซี้แหละครับ ต่างจังหวัดเนาะ มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ บักแตงกิ่งเนี่ยครับ ป่าบักแตงกิ่งเก่านี่ เป็นพุ่มเกิดนะครับ นั่นป่าบักถั่วกำลังปลูกครับพี่น้อง นี่ครับ พอได้มีรายได้ครับผม ช่วงนี้ก็ปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพด หน้าแล้งก็สิปลูกอิหยังบุ พอได้เก็บขาย พอได้ใช้ครับ เวลาว่างมาเฮ็ดเอา บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดนั่น เอาครับพี่น้อง ผมพาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหล้วครับ เดี๋ยวเป็นฝักเป็นหมาก เดี๋ยวนั่นผมสิให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ อันนี้มันก็ต้นบ่ทันได้ใหญ่ครับ ถ้าแม่นนั่นก็เพียงเอิกนะครับนี่ ประมาณนั้นแหละครับนี่ นี่ครับ จากงานกว่าๆ นี่แหละครับ บ่น่าจะถึงสองนะครับ พื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นผืนผ้าครับ เฮ็ดพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลา พอได้ใช้ครับ ได้กินแหน่ขายแหน่ครับ นี่ก็มาปลูกถั่วแซม ปลูกข้าวโพดแซมนะครับ ในนั้นเบิด เฮ็ดยากนะครับ ศัตรูก็หลายแหน่ ธรรมดานะครับพี่น้อง เฮ็ดหยังก็มีอุปสรรคแหน่ครับ มื้อนี้ก็สิเป็นบักแตงกิ่งเก่าครับ ในเก่ามันเกิดนำขุมนี่ครับ ปลูกบักแตงโม ปลูกพวกนี้แหละครับพี่น้อง ผสมผสานกันไปครับ ได้กินหยังก็เอา แบบใดก็เอาครับผม อีสานบ้านเฮาต่างจังหวัดหน้านี้ก็นี่ครับ ผู้มีพื้นที่ปลูกก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกสวนที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ประจำเนาะครับผม มื้อหน้ากันครับ เอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว ครับผม คลิปบ้านๆ ครับผม ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับ บ่ได้ขายได้หลายบาทหรอกครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ กับป่าข้าวโพดสวยๆ ครับ